สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับที่รักในการตกปลานะครับ วันนี้ผมจะมาทดสอบเหยื่อที่ เหลือจาก อี พี ที่แล้วที่ผมไปตกแล้วมันเหลือ พอผมก็ใส่น้ำแล้ว เพราะเหยื่อพวกนี้มันจะเสียนะครับเพราะใส่น้ำแล้วไง ถังหนึ่งเลยน่าเสียดาย เยอะมาก เพราะ อี พี ที่แล้วผมก็ไปทดลองดูแล้วครับ ที่ว่าเหยื่อเป็นรา มันเน่าที่มันเหลือ ปลาก็กินอยู่นะครับหนอนขึ้นเลย แล้วก็กลิ่นเปรี้ยวเหม็นบูด ใส่ลำผาไปอีกสองกิโลแต่ อ่าทีนี้ก็เหลือมาเหมือนกันถังหนึ่งเลยเต็มถัง อ่าผมก็ เสียดาย ก็เลยมาทดลอง นะครับ ว่า ปลาจะกินหรือเปล่าก็ ทำไปเรื่อยนะครับผมจะ เอา นี่ครับเหล้าขาว เหล้าขาวเทลงไปตรงเหยื่อตัวนี้นะครับเหยื่อเก่าตัวนี้ มาหมักไว้ แล้วก็ จะไปตกดูว่าปลามันจะกินหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันเป็นเหยื่อเก่าที่โดนน้ำแล้วมันจะเสียนะครับ แต่ว่าผมจะ เอาเหล้าขาวเทลงไปเป็นคน นะครับ นี่ขวดหนึ่งผมจะเทหมดขวดเลยครับเหล้าขาว ถังหนึ่ง เต็มถังเลย เหยื่อเน่าเหยื่อเก่าจาก อี พี ที่แล้ว นี่ครับผมจะเทเทหมดเลย ครับ ชุบ ที่หมักเหล้าขาว หมดขวดหนึ่งนะครับ เทใส่เหยื่อก็ทำแปลกๆนะครับ ผมก็จะคนให้เข้ากัน เพราะว่าแปลกมาก ก็ทำไปเรื่อย นะครับ หมักเหล้าขาว <laughs> มันจะเป็นสาโทหรือเปล่า นะครับ ก็จะหมักแล้วจะคนเข้ากัน แต่ก็มาลุ้นกันนะครับกดติดตามไว้เลยนะครับ เพราะ อี พี ต่อไปผมจะเอาไปตก ว่ามันจะมีปลาอะไรกินหรือเปล่าหรือจะไม่กินนะครับนี่คือการทดลองและการทดสอบและเป็นเหยื่อเก่าด้วย เป็นเหยื่อเก่าที่เราเหลือ โดนน้ำถ้าน้ำบางคนอาจจะทิ้ง ครับแต่สำหรับผมไม่ทิ้งนะครับไม่ทิ้ง ขย้ำให้เข้ากัน ขย้ำ ให้เหล้าทั่วไปทั่ว นะครับ เดี๋ยวหมักไว้เรียบร้อย หมักเหล้าขาว นะครับ แล้วก็จะ ปิดฝา ฝาไว้ ฝาไว้แล้วก็จะ เอาถุงคลุมแล้วก็จะไม่ให้อากาศเข้านะครับ ปิดไว้ ปิดไว้ประมาณ เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งแล้วก็จะเอาลำมาผ่าสัก สองสามโลนะครับ แล้วจะไปตกดู นะครับว่าจะมีปลากินหรือเปล่า นะครับ คือ นี่คือการทดลอง คือก็ทิ้งเหยื่อนะครับถังหนึ่งก็ประมาณสี่ห้าโลนะครับตัวนี้ น่าเสียดายมากแต่ว่าผม เดี๋ยวเหล้าขาวไปผ่าดู ทำแปลกๆนิดนึง ปลาจะมึนถ้ากินแล้วปลาจะมึนเมามันสาโทหรือเปล่า <laughs> ถ้าเมาแล้วก็ มันว่าแล้วมันกินไม่พอมันขาดช่วงมันกินต่อเนื่องเนาะเหมือนเหล้าเนาะ <laughs> โอเคครับมา ลุ้น อี พี ต่อไปนะครับเพราะว่าผมจะเอาเหยื่อตัวนี้ ไปทดลองตกว่าจะมีปลากินหรือเปล่าจะเข้าดีไหม นะครับนี่ก็ปิดถุงไว้ไม่ให้อากาศเข้า ปิดสนิทเลย ประมาณหนึ่งเดือน แล้วก็ จะเอาลำมาผ่าอีกสักสามโล แบ่ง แบ่งไม่ไม่ไม่เพราะนี่มันก็ถังหนึ่งก็เยอะนะ แบ่งสักครึ่งแล้วก็เอาลำ มาผ่าแล้วก็ไปตก มาลุ้นกันนะครับว่าปลา จะกินหรือเปล่าปลาจะเข้าหรือเปล่าครับสูตรก็แปลกๆหน่อยนะครับ ก็ทำไปเรื่อยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจ ด้วยนะครับ เจอกัน อี พี ต่อไปนะครับ ว่าจะ มีปลากินหรือเปล่า ครับสวัสดีครับ